จูดแล้วพี่น้อง จูดแล้วพี่น้อง ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย อุ้ย หัวยาวๆ ย่านเฮือนนี่
เนาะ ใกล้แล้ว จับมาออกมา
จูดแล้วพี่น้อง จูดแล้วพี่น้อง ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย อุ้ย หัวยาวๆ ย่านเฮือนนี่
เนาะ ใกล้แล้ว จับมาออกมา ตกลงเลยเนาะ
โอ้โห
คือนั่นใหม่แท้เนาะ
พี่น้อง ขึ้นสวรรค์แล้ว
สิไหม้เสื้อนี่แหละเนาะ
ไหม้ ไหม้ต้องไหม้ เขาเจ้าเฮ็ด เออ แม่น
เกือบสอง
เนาะ
ตกใจได้บางใดนี่เนาะ ตกใจนำซุมเจ้า ซุมเจ้าหวดน้ำมัน แม่น
ก็เขาเจ้าสิ้นแล้วแม่นบ่ เออ
เจ้าเห็นอยู่บ่สารที่ว่าลาวจูดน่ะ เจ้าเห็นอยู่บ่ เจ้าคือออก
เห็น เห็น
เออ
เห็น เออ เขาเจ้าสิ้นแล้วพี่น้อง ส่งไปสวรรค์ชั้นฟ้าเลยพี่น้อง ไปดี อ๋อ ตัวลมเพิ่นมา ไฟเพิ่นลุกแฮงครับพี่น้องเอ้ย
ลมมาพอดีเนาะ
ไฟลุกแฮงครับพี่น้อง
ลมมาเนาะ
แม่น
แต่ว่าคือบ่มีลมเนาะ อ๋อ แหน แหนหนาขนาดเลย แหน
ถอยซะก่อน
ถอยซะก่อน
อ๋อ กกจิกกกนี่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เรียบร้อย รีมันอู้มาทางนี้เนาะ
เออ
ไปนำกันเนาะ
ไปนำกันเลย
เอาออกไปรถจ้ะน่ะ
อ๋อ ไหม้ไวเด้อพี่น้องเอ้ย แป๊บเดียววาบๆ พี่น้อง อ๋อ พี่น้องเอ้ย ฮ้อนแฮงดี
ถอยหลังมา ถอยหลังมา มาเหยียบกันเลย ถอยหลังมา ถอยหลังไง โอ้ย ตกใจ ตอนที่เราวางเพลง หัวใจสิวาย ผู้หนึ่งบัดยังอยู่ ผู้หนึ่งวางเพลง
มันฮ้อนแฮงออกก่อนละบ่ เออ ไหม้คราวเดียวเนาะ ไหม้เบิดแหละ ตอนนั้นไผว่าบ่ไหม้นะ
ตอนแรกๆ นะยังซื่อๆ เนาะ
เออ
แรกๆ นะซื่อๆ บัดขึ้น ขึ้นบัดเดียวเลย
แม่น
ขึ้นบัดเดียวเลยเนาะ
สงสัยอัน
โทรศัพท์ขึ้น โทรศัพท์ได้แต่
แม่น แม่น
เนาะ
แม่น
โทรศัพท์แน่ๆ เลย
โทรศัพท์เบิด เอ้า ลง ไฟมันนั่นเด้
ฟังหมอลำนี่
อยู่ก่อนบ่
ฮอด 10 ก็พอได้ 5 เปอร์เซ็นต์
พอได้เปิดเครื่องขึ้นก็ยังดี บังคับว่ะ
ดีแต่มันเข้ากันได้ เพราะว่าสายเขาเป็นมาเนาะ
บ่าวต่ายไปไส บ่าวต่ายอยู่บ้านพุ้น
บ่าวต่ายมาคือตลอด ของเราอันนี้เนาะ
บ่ อยู่บ้านพุ้น อ๋อ เพิ่นมาบ้าน
บางคนเนี่ย
โอ้ พี่น้อง หาเบิ่งได้อพี่น้องว่าเพิ่นสิเมี้ยนศพเมี้ยนพระเพิ่นดีบ่
แม่น ออกบ่
ไหม้คักไหม้แน่เนาะ
แม่น แม่น
แรกๆ ก็คือยังซื่อๆ อยู่
ไหม้ไวไหม้วาเลยเนาะ
ใส่แล้วก็วุ่นเลยเนาะ
วางใส่แป๊บเดียวนี่บึ้นไปเลย
เนาะ แต่เพิ่นเมี้ยนตนเมี้ยนโตเนาะ
เมี้ยนตนเมี้ยนโต เก็บตนเก็บโต
เบิ่งซะก่อนว่าจะเมี้ยนหรือบ่เมี้ยน ตอนนี้บ่ทันฮอด มันบ่ทันฮอด อ้าว พ่อเฒ่าย่างเมือบ่น่ะ เช็ดลงอีกครับพี่น้อง
ถ่ายคนเฮาก็ไปบ่อนเดียวกัน
แม่น แม่น คราวเดียวนี่ ช่วงลมพอดีเด้ ช่วงลมมาพอดี
ลมออกเนาะ
แม่น
เตียงที่นอนน่ะเบิ่งให้เรา
ไหม้แล้วแหละได้นั่น ไหม้แล้ว ควันดำๆ บ่แม่นสิ ควันดำๆ ไหม้แล้ว
กระโตเราบ่ใหญ่ปานใดดอก
กระโตเราน้อย
กระโตเราน้อยเนาะ แม่น
มีแต่กระดูกเนาะ
คนน้อยอยู่เนาะ
แม่น
หนีบ่พ้นเนาะ ไผก็หนีบ่พ้น แม่น ไปบ่อนเดียวกันเบิด
สิรวยหรือสิจนก็อยู่ในดินเบิดพี่น้องเอ้ย
สิรวยหรือสิจน
ลงดินคือเก่า
เป็นฝุ่นดินคือเก่า แต่ว่าคนเฮา
เกิดลงดิน
ควันดำๆ
ไหม้แล้ว ไหม้แล้ว
ทำบุญหลายๆ เนาะ
ไหม้คนละ
ไหม้แล้ว
ไหม้แล้ว
ยังเป็นหีบอยู่ได้
เป็นในทางในมันจะไหม้ เอ้า คือว่าแล้วไหม้ติดรถไปแล้วนะ เขาเจ้าใช้ติดรถ
โอ้ย มาตอนนี้ตก
ลูกหลานมาจอบ บ่อยากมีแบบนี้ พี่น้อง บ่อยากเกิดขึ้นแบบนี้ แต่ทุกคนมันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะ
แล้วก็อายุแล้วก็จักปีก็ 100 บ่
ว่า 102 ปี
102 ปี โอ้ พี่น้อง อายุ 102 ปี
บางคนว่า 79 ปี
เออ บางคนว่า 79 ปี
ถามป้าพ่อนะว่า 79
ลูกสาวละ ลูกสาวเราว่า 79 หัว เออ 97 ปี เออ
สรุปมันอะไร 97 ปี
ขออภัยเด้อพี่น้อง
ขออภัย 97 ปี
บางคนว่า 102 ปี
โอ้
เริ่ม
ยังบ่ฮอด 100 เพิ่นหาก็ 97 ปี
ตะกี้เพิ่นก็ขี่รถถีบอยู่เนาะพี่น้อง
โอ้ย ขี่รถถีบ
หว่าง 2-3 ปีคืนหลังเลยเนาะ ขี่รถถีบ ถีบ แม่น รถถีบลาวอยู่ไสซะเดี๋ยวนี้
เขา
คือบ่เอามาให้ลาว คือบ่มาให้ลาวซะบ่
เก็บไว้เบิ่ง
โอ้ย รถถีบคู่ใจกับพร้าดวงหนึ่งพี่น้อง จะเห็นลาวไป
แม่น
ไปทางใดกัน
กะโหลกมัดแอว
แม่น
กับกันกระดาษผ้าติดแอวเนาะ
แม่นโลดตัวนั้นแหละ ปั่นแงดแงดแงด โอ้ เพิ่นยังแข็งแรงอยู่หว่างใดนี่เนาะพี่น้อง
เดี๋ยวนี้นะบ่มีผู้ขี่แล้ว
แม่น
โซ่เนาะ หายาก
ถือว่าเพิ่นบ่ได้ทรมาน
บ่ให้เห็นแนวบ่ดี
เออ ปานนี้ยังบ่เห็นเนาะ
เออ บ่เห็นหยังเลย
ยังบ่เห็นเนาะ ยังบ่
เพิ่นเก็บ
บ่เห็นเลย
เนาะ เมื่อก่อนก็ได้ ตอนสิมาเบิ่งอันบ่อนที่เขาเจ้าจัดที่ส่งอันสการนี่แหละ อันเว้าไปเว้ามาแล้วก็ขนลุก เออ ก็ไหม้คักอยู่เนาะ ไหม้คักแน่เนาะ
บ่เห็นเลยเนาะ
เออ บ่เห็นหยังเลย
แม่น บางคนน่ะดอนตึงเลย
<coughs>
เผาแม่ใหญ่น่ะยังแต่โต
เพราะเผาแม่ใหญ่ใด
ยังแต่โต
โอ้ เห็นบ่เลย
เห็นหมด ขาแข้งนี่ซี้เพิ่งเอาปะง่างขึ้น
เออ
มันว่า
มดคันนี่คือหลายแท้
เด้ตกแล้ว
เริ่มไหม้หีบกำลังตกเลยแน่เลยเด้
ตกก็ยังบ่เห็น บ่แม่นละไหม้เรียบร้อยแล้วบ่
แต่ละไหม้แล้ว เพราะว่ามีแต่กระดูก
แม่น
เราจะจ้อยนี่
ก็บ่เห็นเพิ่นเนาะพี่น้อง ก็บ่เห็นลาวเนาะพี่น้อง เพิ่นน่ะเมี้ยนดีก็ดอก เมี้ยนโต เมี้ยนตนดี
บ่ให้ลูกให้หลานเห็นแนวบ่ดีเพิ่นบ่ให้ มีแต่ลูกหลาน
<coughs> ลมผีหัวกุดมันมาทางพี้บาดนี้
ลมหัวกุดมันมาพี้บาดนี้
สงสัยไล่แหละพี่น้อง
ลมหัวกุดมันอู้มาพี่น้องบาดนี้
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว เห็นเลย ขาวนี่
ขึ้นเลยพี่น้อง
นี่
จังว่าเฮานั่งนี่บ่เห็นบ่เหรอ เห็นบ่พี่น้อง
อันนี้นะข้างเทิง
แต่ยังบ่เห็นกระโตพี่น้องบ้านนี้นะ
โอ้ย อันนี้เราแบบเรามีบุญเนาะ
คนแม่น คนมีบุญก็ไปเมี้ยนดีขนาดเนาะ บ่คือแม่ใหญ่เนาะ
เก็บคักเก็บแน่จะบ่เห็นหยังเนาะ
จนบ่ให้เห็นหยังก็ดีเด้อพี่น้อง
บ่เห็นแต่กระดูก
เอาถ้าพี่น้องไปพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ที่มีมาจุกทุกคนพี่น้อง ไปแล้วซ้ำนี่นะพี่น้อง เมี้ยน เราเมี้ยนดีแล้วพี่น้อง ไปนะ